ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ผม จะมารีวิวนะครับการเพิ่มชุดรีโมทเข้าไปกับ Control Roter นะครับ G450A นะครับ รีโมทตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้นะครับ สามารถกด ได้2ทางนะครับสามารถ หมุนยากิได้โดยที่ไม่ต้องกด สวิตช์ หน้าเครื่องเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกด A นะครับ หมุนไปทางหนึ่งนะครับ กด B นะครับ หมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนสวิตช์ด้านหน้าเครื่องก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไป ตัดอุปกรณ์อะไรเขาออกนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กดฝั่งนี้นะครับ ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ เรานั่งอยู่ที่ เก้าอี้นะครับบริเวณใกล้เคียงเราก็สามารถ control ได้นะครับตัวนี้ จากสเปค control ได้50 เมตรนะครับ ก็ ความสะดวกที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเวลาเราออกไป เช็คความเรียบร้อยนะครับของการทำงานของสายอากาศนะครับเราก็เอารีโมทนี้ไปนะครับก็ไปกดข้างนอกนะครับ ไม่ต้องใช้เพื่อนสมาชิกกดแล้วก็ออกไปดูนะครับ อันนี้เอาไปกดข้างนอกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นไอเดียนะครับเพิ่มเติมนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาลอง Remote Control นะครับ control ยากินะครับ นู่น บน ยอดเสานู่นนะครับ เนี่ย รีโมทอยู่นี่นะครับ กด A นะครับ A พับครับ ใช้ได้อยู่นะครับ กด B นะครับหมุนกลับทางนะครับ สังเกตแสงไฟจากรีโมทนะครับ ก็จะเอาไว้ เพื่อความสะดวกในการบางครั้งเราออกมาดูการทำงานของ อุปกรณ์เรานะครับถ้าเรากดอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ต้องใช้2คนนะครับ ในการกดคนหนึ่งแล้วก็ออกมาดูคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ เพื่อประโยชน์นะครับเนี่ย สะดวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับ